หากท่านเป็นผู้โชคดีที่มีสวนอุดมไปด้วยไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โต แล้วก็ให้ร่มเงาปกคลุมพื้นที่สร้างความร่มรื่นได้ดีมากๆ หรือหลายท่านที่ชื่นชอบสวนในทำนองนี้ที่มีไม้ยืนต้นที่มีอายุมากๆ แล้วก็ให้ร่มเงากับสวนของเรามาก ถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีก็เหมาะอย่างยิ่งกับสภาพแวดล้อมในบ้านเรา เพราะว่าจะผ่อนคลายเรื่องของอุณหภูมิสูงลงไปได้เยอะพอสมควร ทั้งในแง่ของการลดอุณหภูมิจากทางกายภาพที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าในพื้นที่โดยรอบที่มีแสงแดดจ้า แล้วก็รวมไปถึงสีเขียวขจีร่มเงาก็สร้างความร่มเย็นให้กับจิตใจของเราด้วย หากท่านกำลังมองหาแนวทางในการตกแต่งสวนในลักษณะนี้ที่เราเรียกว่า Shade garden ไปรับฟังข้อมูลจากมือเย็นร้อยแปดพันไอเดีย ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาที่คาเฟ่หลงป่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษไปดูกันครับว่าเขาตกแต่งกันอย่างไร เริ่มต้นเราไปทำความรู้จักคำว่า Shade garden หรือสวนที่เต็มไปด้วยร่มเงา หรือสวนที่อุดมไปด้วยร่มเงาก่อน แน่นอนครับว่าสวนในลักษณะนี้ก็จะเป็นสวนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยร่มเงา ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่านู่นแหละครับ มีไม้ยืนต้นอยู่จำนวนเยอะแยะมากมาย ทำให้แสงที่ส่องลอดมาภายใต้บริเวณพุ่มไม้ต่างๆเหล่านั้น จึงมีปริมาณน้อย อาจจะเป็นแสงโดยอ้อมที่ได้จากการไม่สามารถส่องทะลุใบลงมาอย่างพื้นที่สวนข้างล่างได้ หรือเป็นแสงส่องโดยตรงก็จริง แต่เป็นการแทงลอดพุ่มใบลงมา จึงทำให้มีปริมาณของแสงน้อยกว่าพื้นที่สวนกลางแจ้งทั่วๆไป และนอกจากนี้แล้วสวนร่มเงาอาจจะมาจากตัวพื้นที่อาคารที่ปกปิดทับจากทั้งโดยตรงและโดยอ้อม หมายความว่าโดยตรงก็คือมีหลังคาคลุมเลย แล้วก็รวมไปถึงโดยอ้อมก็อาจจะมีส่วนของอาคารที่ยืนสูงขึ้นไป แล้วก็ทำให้พื้นที่ภายใต้ร่มเงาต่างๆเหล่านั้น ได้รับร่มเงาเพียงบางส่วนของวันหรือเกือบตลอดระยะเวลาของสวนเลย จึงทำให้พื้นที่เหล่านั้นต้องการต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษเหมาะกับการเจริญเติบโตภายในพื้นที่แสงแดดโดยอ้อมหรือร่มรำไรนั่นเองนะครับ ข้อเด่นของการสร้างสวนอย่างนี้เลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเราจะเห็นว่าถ้าหากเรายืนอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งแบบนี้ อากาศก็ร้อนมากๆ เพราะว่าแสงแดดมันส่องกระทบโดยตรง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ร่มไม้ใบบัง นั่นแน่นอนครับว่าตัวสวนของเราก็จะดลบันดาลอากาศที่เย็นสบายให้กับตัวเราในฐานะของผู้ใช้งาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีพื้นที่ร่มรื่นแบบนี้ ทั่วทั้งบริเวณก็ยิ่งมั่นใจได้ว่าอุณหภูมิภายในสวนของเรานั้นก็จะลดลงต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบ ภาวะความสบายจากการที่อากาศเย็นตัวลง จึงทำให้เราสามารถออกมานั่งใช้สวนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ประการที่สอง อาคารที่อยู่ภายใต้หรืออยู่ร่วมกันกับสวน Shade garden หรือสวนที่มีร่มเงาอันอุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ยืนต้นเยอะแยะมากมายแบบนี้ จะเกิดการลดใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งสนับสนุนการทำงานของเครื่องปรับอากาศได้ลดลงมากๆเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอุณหภูมิที่เจ้าเครื่องปรับอากาศต้องทำเพื่อนำความร้อนออกจากตัวอาคารที่อยู่ภายใต้ร่มไม้ใบบังต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณโดยรอบ หรืออาคารที่รับแสงแดดโดยตรงอยู่แล้ว ก็จึงทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานไม่หนักมากนัก และที่สำคัญก็จะส่งผลตามมาก็คือ ค่าพลังงานไฟฟ้าก็ลดลงด้วยนั่นเอง เรื่องที่สามสำหรับท่านที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ถ้าหากเราได้อยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมของสวนแบบนี้ สวน shade area อยู่ใกล้ๆพื้นที่ทำงานของเราก็ทำให้เราสามารถจะละสายตา แล้วก็มองออกมายังพื้นที่ที่มีความเขียวขจีของพุ่มไม้ใบบังแบบนี้ ก็ทำให้เราลดความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อตาลงไปได้เยอะมากๆ นี่ยังไม่นับว่าถ้าเรายกคอมพิวเตอร์ของเราออกมานั่งทำงานในพื้นที่สวนแห่งนี้ ก็จะดีไม่น้อยเลยครับ บรรยากาศรื่นรมย์ไปพร้อมๆกับการทำงานอันเร่งรีบของเราด้วย
Okay.
สำหรับท่านที่มีต้นไม้ใหญ่โตอยู่ในพื้นที่ของทุกท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดรหัสกันว่า การจะสร้างสวนในลักษณะนี้เราควรคำนึงถึงอะไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงผมจะพาทุกท่านเดินไปชมในพื้นที่ต่างๆ แต่ไม่ได้พาไปทานกาแฟนะ เรื่องกาแฟนี้ผมดื่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาอวดหน่อย นะครับ รสชาติดีทีเดียวนะ หลงป่าคาเฟ่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสมาศรีสะเกษก็อย่าลืมมาแวะกัน แต่เราจะไปดูว่า พื้นที่สวนแห่งนี้มีการปลูกต้นไม้ในรูปแบบใดบ้าง อันจะทำให้การใช้ประโยชน์ หรือการสร้างสวนแบบ shade garden หรือสวนแบบร่มเงาเต็มพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เกิดได้ดีเพิ่มมากขึ้น เราไปถอดรหัสกันนะครับ
เราไปเริ่มต้นจากพื้นสวนก่อนเลยนะครับ พื้นที่ลักษณะแบบ Shade garden นี้ เนื่องจากว่าจะมีปริมาณแสงแดดน้อย มากกว่าพื้นที่สวนกลางแจ้งมากๆเลย เพราะฉะนั้นในการเลือกชนิดของพืชพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหญ้าสนามที่ปลูกคลุมลงไป ก็ควรจะเป็น หญ้าสนามที่ให้ใบใหญ่เป็นพิเศษ จะมีพื้นที่สังเคราะห์แสงมากกว่าพื้นที่หญ้าใบแคบ ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโตในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนั่นเอง ตัวหญ้าแบบนี้อาจจะเลือกใช้อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่ร้านนี้ใช้อยู่ก็คือหญ้ามาเลเซีย หรืออาจจะเป็นหญ้าไทเป ซึ่งจะมีลักษณะการกระจุกตัวของตัวหญ้านั้นได้แน่นได้เนียนกว่านี้ก็สามารถจะใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่แนะนำเลย ถ้าท่านจะใช้หญ้าญี่ปุ่น หญ้านวลน้อย หรือแม้กระทั่งหญ้าเซนต์ออกัสตินที่มีผิวละเอียดมากกว่า จะไม่สามารถจะเจริญเติบโตได้อยู่ในพื้นที่แบบนี้ในระยะยาวนะครับ ควรจะใช้หญ้ามาเลเซีย หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือหญ้าไทเปนั่นเอง
Okay.
ลักษณะการใช้งานพืชพันธุ์ที่โดดเด่นมากๆของพื้นที่ Shade Area หรือ Shade garden ของพื้นที่นี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการใช้ประโยชน์จากตัวลำต้นไม้ใหญ่ที่เจริญเติบโตสูงขึ้นไปนั้น ก็มีการปลูกพืชที่เป็นพืชอิงอาศัยนะครับ ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิโลเดนดรอน แล้วก็เอพิเพรมนัม ในที่นี้ก็คือเราจะเห็นเจ้าเอพิเพรมนัมหรือเจ้าพลูด่างยักษ์เนี่ย ซึ่งมีอายุหลายปีมากๆเลยนะครับ เกาะเกี่ยวพันไปกับตัวลำต้นไม้ก็ทำให้ความน่าสนใจของตัวลำต้นนั้น ก็ดูน่าสนใจจากลายใบด่างที่เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงแสดงถึงความร่มรื่นของพื้นที่แห่งนี้ได้ดีมากๆ เพราะว่าต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ถ้าจะเกิดขึ้นแล้วก็มีพุ่มใบที่สวยงามต่างๆเหล่านี้แสดงว่าสภาพแวดล้อมจะต้องมีความชื้นที่เหมาะมากๆกับการเจริญเติบโต อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือการใช้ไม้ที่เป็นเฟิร์นต่างๆในการเกาะเข้าไปกับตัวร่มเงาตัวลำต้นต่างๆเหล่านี้ ซึ่งการเกาะของเฟิร์นในที่นี้ก็คือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยอยู่กับต้นไม้นี่ก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพราะว่าเขาได้แสงโดยอ้อมที่ส่องลอดลงมาจากพื้นที่ด้านบนนั่นเอง แล้วก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของเจ้า bird's nest fern หรือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยนะครับ เขาจะได้รับใบไม้ที่ร่วงหล่นแล้วก็ตกลงมาในพุ่มใบของเขา ใช้เป็นอาหารในการเจริญเติบโตได้ดีมากๆ ยิ่งทำให้ตัวพื้นที่แห่งนี้เนี่ยร่มรื่นเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย เห็นกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆนะครับ มีพลูด่างแล้วก็จะเริ่มห้อยย้อยเจ้ายอดอ่อนลงมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ยิ่งความเกิดความน่าสนใจของตัวพื้นที่มากขึ้น รวมไปถึงการเลือกใช้ไม้กระถางที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือใช้เจ้ามอนสเตอร่าหรือพลูฉลุที่มีขนาดใหญ่โตแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ความน่าสนใจของพื้นที่เนี่ยยิ่งสะท้อนถึงความร่มรื่นได้ดีมากๆ ก็ใช้กระถางขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้ตัวผนังอาคารนะครับ เกาะเกี่ยวไปเลย ส่วนไกลๆนั้นก็คือปาล์มไผ่นะนี่นะครับ ก็สร้างผิวสัมผัสที่ละเอียดเพิ่มมากขึ้น เกิดการพลิ้วไหวเมื่อมีลมมาปะทะนะครับ ก็ทำให้ได้ความสวยงามของปาล์มไผ่ที่ดีมากๆเลย แล้วก็สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ เพราะว่าสามารถจะให้ดอกให้ผลได้เช่นกันนะครับ ปลูกเป็นไม้กระถางเลย จากนี้แล้วสิ่งที่โดดเด่นอีกนะครับ ก็คือการใช้ไม้ใบใหญ่อย่างฟิโลเดนดรอน เกาะเข้าไปกับตัว ลำต้นของต้นไม้ แล้วก็เกิดการสร้างความเขียวขจีได้ดีมากๆ สังเกตไหมครับว่าในพื้นที่สวนที่มีร่มเงามากๆเนี่ย การใช้ต้นไม้ใบใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีพื้นที่สังเคราะห์แสง ขนาดกว้างกว่าพืชที่มีใบแคบๆ ก็ทำให้เขาสามารถจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ และนอกจากนั้นแล้ว กลไกในการเป็น epiphytic เขาจะมีรากพิเศษทั้งทำหน้าที่ในการเกาะเกี่ยวพันไปพาต้นเนี่ยพยุงขึ้นไปในสู่ที่สูง แล้วก็ยังช่วยในการหาอาหารได้อีก ทั้งนี้ระบบการอยู่อาศัยของเขานั้นไม่ได้เป็น parasite หรือเป็นปรสิตนะครับ เพียงแค่เป็น epiphytic ก็คือฉันอิงอาศัยเธอไปเท่านั้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้แต่ประการใด
Okay.
อย่างไรก็ตามเราจะเห็นการใช้ ต้นไม้เช่นเป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับ ในที่นี้นี่ก็คือหมากเหลือง แต่ ธรรมชาติของหมากเหลืองแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับ เขาชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆ แต่ก็สามารถจะเจริญเติบโตภายใต้พื้นที่ ร่มไม้ใบบังได้เช่นเดียวกัน แต่จะมีข้อด้อยสักนิดหนึ่งก็คือตัวสีเหลืองที่เกิดขึ้นตามกาบใบต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่เด่นชัดนัก แล้วใบก็จะบางจะอ่อนย้วยลงได้ง่ายมากๆ นี่เป็นคุณลักษณะของการใช้ไม้ที่อาจจะมีพื้นที่แสงไม่เพียงพอ ก็จึงทำให้ยังเกิดการเจริญเติบโตได้ แต่จะไม่เจริญเติบโตดีเท่าที่ควร แต่ปาล์มที่เหมาะมากๆนะอยู่นู่นนะครับ ก็คือจังญี่ปุ่น โอ้พื้นที่อย่างนี้นี่ชื่นชอบอย่างยิ่ง เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของจังญี่ปุ่นเลย เราจะเห็นได้ว่าจะมีความเขียวขจีของพุ่มใบ แล้วก็จะมีการแตกหน่อแตกต้นใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเจ้าจังญี่ปุ่นเป็นต้นไม้ที่ไม่เจริญเติบโตเร็วนัก ก็สามารถจะให้หน่อแตกต้นใหม่ๆได้ดีเลยในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับ ทางนู้นเราจะเห็นเป็นหมากเขียว ถึงแม้ว่าหมากเขียวจะเป็นพืชทนร่มได้พอสมควร แต่สังเกตไหมครับว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับหมากเขียวที่ปลูกอยู่ในพื้นที่รับแสงแดดรำไร หรือแสงประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ก็จะเจริญเติบโตต้นใหญ่โตแล้วก็ใบแข็งแรงใบเขียวสดกว่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ พยายามเลือกปลูกหมากเขียวในพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มๆดีกว่า
Okay.
สำหรับต้นไม้ในพื้นที่สวนแห่งนี้ที่โดดเด่นแล้วก็พบบ่อยเลยก็คือ ฟิโลเดนดรอนหูช้างเขียวเนาะในที่นี้ไม่ได้เป็นด่างนะครับ เวลาเขาเกาะไปกับต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็ทำให้ ได้ความน่าสนใจของเจ้าตัวลำต้นของต้นไม้มาก ทั้งนี้ก็มาจากการที่เจ้าฟิโลเดนดอนหูช้างเขียวเนี่ยนะครับ เขาจะมีก้านใบที่ยืดยาวออกมา จึงทำให้เราเห็น texture หรือผิวสัมผัสของต้นได้ใช่ไหมครับ มองทะลุเข้าไป ถ้าหากเราเปรียบเทียบกับพลูด่างยักษ์ที่อยู่ด้านโน้น ก็จะพบว่าตัวพุ่มใบก็จะชิดทึบ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะแนบไปกับตัวลำต้นนั่นเอง ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่เจ้าพลูด่างยักษ์เขาก็มีความสวยงามจากลายด่างของใบนั่นเองนะครับ พื้นสวนใน Shade garden ที่เราจะเดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ปูหญ้าลงไปในพื้นที่ที่เราเดินเลย แล้วสวนแห่งนี้ก็ ใช้วิธีการที่น่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ในที่นี้ก็คือใช้หินเกล็ดแล้วก็หินที่ใช้ในการก่อสร้างนี่แหละ หินย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับ ปูพื้นลงไป เพราะว่าสวนที่เป็น Shade garden เนี่ย จะมีความชื้นสูงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน จะทำให้เกิดตะไคร่น้ำเกาะอยู่บริเวณผิวพื้นได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่ปูพื้นในลักษณะนี้ก็บดอัดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็โรยทับด้วยหินเกล็ดหรือหินสองแบบนี้นะครับ หินย่อยเบอร์สองนี่แหละ ลงไปก็ทำให้ ตัวพื้นนั้นไม่ต้องดูแลรักษาเยอะ แล้วก็ไม่ลื่นด้วย กันก็คือราคาในค่าก่อสร้างในการปูพื้นผิวลงไปเนี่ยก็ไม่เยอะมากนัก สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับว่าพอพื้นที่สวนเนี่ยมันเป็น Shade garden ส่วนใหญ่พืชพันธุ์ที่อยู่ในนี้ก็เป็นพืชสีเขียวล้วนๆเลย แต่ถ้าเราต้องการจะสร้างสวนให้มีสีสันสดใสก็เลือกพืชพันธุ์ที่ให้ดอกสีสันสดใส แล้วก็รวมไปถึงพืชพันธุ์ที่มีส่วนของลำต้นที่มีสีสันสดใสในที่นี้ก็มีความพยายามในการจะใช้เอื้องอินโดนะครับ เป็นเอื้องไหมนาอินโดที่ โดยปกติแล้วก็จะให้ดอกที่มีสีสันสดใสเลย แต่ถ้าตรงนี้บำรุงเขาดีๆ โดยให้ปุ๋ย อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะ ให้พุ่มใบที่แน่นขึ้น แล้วก็ให้ดอกที่จำนวนเยอะมากขึ้น นอกจากนี้แล้วการใช้ปักษาสวรรค์ หรือ Bird of Paradise ที่ให้ดอกที่มีสีสันสดใสแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดการสร้างสีสันของสวนได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วความพยายามของสวนแห่งนี้นะครับ ก็มีการปลูกกาแฟเพราะว่าร้านเขาขายกาแฟด้วย และสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของกาแฟมากๆเลย เพราะว่ากาแฟเป็นพืชที่ต้องการพืชพี่เลี้ยง ซึ่งมีร่มไม้ใบบังปกคลุมอยู่แบบนี้นะครับ กาแฟจะเจริญเติบโตได้ดีมาก ในระยะที่เขาให้ดอก แล้วก็ติดผลเนี่ย พอผลเป็นเบอร์รี่จากสีเขียวเมื่อใกล้สุกก็จะเป็นสีแดงเข้มๆเนี่ย ก็จะสร้างชีวิตชีวาให้กับสวนได้ดีเลยนะครับ อย่างไรก็ตามมีการเลือกใช้ คล้าหลังแดง แต่การอยู่ในพื้นที่ที่รกชัดแล้วก็มีร่มหนักๆแบบนี้ เราจะเห็นการเจริญเติบโตที่ช้าลงไปสักนิดหนึ่ง แล้วก็พุ่มไม่ใหญ่โตนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะหนึ่งก็คือปลูกเมื่อต้นฝนนี้ หรืออาจจะอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนี้มานานแล้ว แต่มีการเจริญเติบโตช้านั่นเอง อีกนิดนึงครับสำหรับการสร้างสีสันของสวน เราจะเห็นจากการใช้หมากแดง ซึ่งมีส่วนของลำต้นเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีก้านสีแดงแบบนี้ก็เป็นวิธีการดีมากๆเลย ในการสร้างสีสันให้กับสวนที่เป็น Shade garden แบบนี้ เพราะว่าเราไม่ต้องรอคอยดอกเขา แล้วก็เจ้าหมากแดงนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบสภาพแวดล้อมที่เป็น Shade garden แบบนี้นะครับ ชื่นชอบมากๆ ก็ทำให้สามารถสร้างสีสันสดใส ให้กับสวนเลย หรือเราอาจจะใช้หมากผู้หมากเมีย ที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ร่มได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ควรจะเลือกสายพันธุ์ที่ให้ใบที่มีสีสันสดใสก็จะสร้างความน่าสนใจให้กับสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ ต้นปาล์มอีกประเภทหนึ่งที่เราเห็นอยู่ในสวนแห่งนี้นะครับ ก็คือปาล์มจีน ซึ่งเป็นลูกปาล์มจีนนะครับ โดยปกติแล้วเจ้าปาล์มจีนนั้นก็เจริญเติบโตช้าสักนิดหนึ่ง ก็จะทำให้เขาสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมในพื้นที่ร่มแบบนี้ได้ และที่สำคัญก็คือจะเป็นไม้กระถางที่อยู่ในไซส์เนี้ยได้เป็นระยะเวลาหลายปีเลย เพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตของเขาช้านั่นเอง นอกจากนั้นแล้วที่ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ที่มัดใบไว้เนี่ยนะ ก็คือปาล์มพัดมงกุฎนะครับ ซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือตัวรูปใบเขาก็จะมีความ formal ก็คือมีความสมมาตรเนี่ย แล้วก็มีด้านหลังหรือก้านใบเนี่ยที่มีสีขาวนวลๆแบบนี้ก็สร้างความน่าสนใจให้กับสวนได้ดีขึ้นนะครับ ทั้งปลูกเป็นไม้กระถางด้วยนะ แล้วก็ปลูกลงไปในดินโดยตรงแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นผลของ Monstera Giant นะครับเนี่ยดูได้จากตรงนี้เลยนะ ให้ผลใหญ่มากๆนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาดี ก็ได้ต้นไม้ในการเกาะพันเกี่ยวขึ้นไปนั่นเอง ไม้อีกต้นหนึ่งที่เหมาะกับการปลูกในพื้นที่สวนแบบนี้นะครับ ก็คือชายผ้าสีดา ซึ่งเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง เป็นดัชนีในการชี้วัดความอุดมสมบูรณ์และความร่มรื่นของพื้นที่สวนแห่งนั้นได้ดีมากๆ ถ้าชายผ้าสีดาสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แห่งนี้ก็แสดงว่าความชื้นถึง แล้วก็แสงก็เหมาะสมกับการเจริญเติบโตกับพืชที่อยู่ในสวนแบบร่มเงาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นที่น่าอิจฉามากๆเลยนะครับ ถ้าหากใครมีพื้นที่ได้รับมรดกตกทอดมา หรือท่านแสวงหาซื้อมาแล้วก็อุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะ มีอายุยืนยาวหลายปีมากๆ เราก็สร้างสวนแบบเฉดหรือสวนร่มเงาแบบนี้นะเข้าไป ก็ทำให้ร่มรื่นน่าอยู่อาศัยมากๆ นอกจากนี้แล้ว สร้างเสียงของสวนด้วยในลักษณะนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ในการทำน้ำตกเล็กๆแบบนี้ลงไปนะครับทำให้พื้นที่เนี่ย รื่นรมย์เพิ่มมากขึ้น สำหรับการใช้เสียงในสวนในลักษณะนิ่งๆแบบการใช้น้ำตกแบบนี้นะครับ คนใช้สวนเนี่ย จะลืมเสียงที่อยู่ภายนอกไปทั้งนี้ก็ว่าเราจะรู้สึกสบายหรือเอาใจใส่ กับเสียงของสวนที่เกิดในลักษณะนิ่งต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้สวนนั้นดูสงบ แล้วก็น่าสนใจเพิ่มขึ้นมากๆเลย อย่างไรก็ตามการเลือกใช้ไม้ด่างบางพื้นที่นี้ก็สร้างความน่าสนใจให้สวนได้ดีนะครับ ในที่นี้ก็คือจังด่างนั่นเอง ถ้ามีไม้ด่างปริมาณเยอะอีกสักนิดหนึ่งก็จะทำให้สวนแห่งนี้ตื่นตาตื่นใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ อันที่ชี้ชัดว่าเจ้า Bird's Nest Fern หรือเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย สามารถจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ดีเนี่ยนะครับ อยากให้ทุกท่านนอกจากจะดูตรงที่ตัวตรงใจกลางต้นที่อุดมไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา แล้วมีการย่อยสลายผุพังไปเป็นอาหารให้กับเจ้าตัว Bird's Nest Fern หรือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายแล้ว ลองไปดูข้างบนครับ เราก็จะเห็นพุ่มใบไม้ที่อุดมไปด้วยใบไม้ต่างๆ ตัวพุ่มไม้ใบบังที่อยู่ด้านบนนี่นะครับ ก็จะมีการทยอยทิ้งร่วงหล่นใบลงมาเรื่อยๆ และใบเหล่านั้นก็จะมีบางส่วน จะตกลงมาที่ตัวพุ่มใบของเจ้า Bird's Nest Fern เนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และสุดท้ายก็จะไหลไปรวมกันตรงนั้น เกิดการย่อยสลายกลายมาเป็นอาหารให้กับเจ้า Bird's Nest Fern เราจะเห็นว่าพุ่มใบของเขากว้างใหญ่โตมากๆ เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนี่ ไม่น้อยกว่า สอง เมตรเลยนะครับพุ่มใบ หากท่านชื่นชอบสวน Shade garden แล้วก็อยู่ละแวกใกล้ๆจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยนะ ก็แวะมาทานอาหารมาทานกาแฟ แล้วก็มาชื่นชมสวนแห่งนี้ที่สำคัญก็คือมาให้กำลังใจผู้ประกอบการที่พยายามสร้างสวนที่ร่มรื่น ให้คนละแวกใกล้ๆนี้ได้มาพักผ่อนด้วยนะครับ เยี่ยมมากๆ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆของ Apply Chem ในการป้องกันกำจัด โดยชีวภัณฑ์ของ Apply Chem นั้นสามารถกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่ ที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อตัวเราต่อลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย หรือแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร หรืออยากจะบอก คนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ให้มาดูสวนแห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย และสวนแห่งนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ หลงป่านะครับอยู่ศรีสะเกษครับสวัสดีครับ